ปฏิบัติการจับกุมของสวีเทียนหลันเริ่มต้นขึ้น ทุกทีมถูกคุมขังในเรือนจำน้ำและมีราชทินานามพรหมยุทธ์จำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏตัวขึ้น และ Huo Yuhao นำทุกคนจากสำนักถังไปช่วยเหลือตัวประกัน ในรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันต่อสู้วิญญาณกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ในขณะนี้สวีเทียนหลันได้วางแผนการจับกุมของเขาที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น เนื่องจากสถาบันวิศวกรวิญญาณแห่งจักรวรรดิสุริยันจันทราไม่ได้เข้าสู่8อันดับแรกในครั้งนี้สวีเทียนหลันโกรธมาก มันเป็นความอัปยศสำหรับจักรวรรดิสุริยันจันทรานี่เป็นครั้งเดียวในรอบ 3,000 ปีที่พวกเขาไม่ได้เข้าสู่8อันดับแรกสวีเทียนหลันที่โกรธแค้นชี้ให้เห็นว่าไม่ใช่เพราะพวกเขาโชคร้ายเพราะพวกเขาไม่แข็งแกร่งพออย่างที่เราจินตนาการได้ คนเหล่านี้จากทีมจักรวรรดิสุริยันจันทราตอนจบคงจะเป็นเรื่องน่าเศร้าก่อนเกมกับสถาบันสื่อไหลเคอร์นั้น สวีเทียนหลันได้พูดจาที่รุนแรงว่าถ้าพวกเขาพ่ายแพ้ พวกเขาทั้งหมดทุกคนก็จะเสียชีวิตยกเว้นเสี่ยวหงเฉินและเมิ่งหงเฉิน คนอื่นๆนั้นจะถูกสวีเทียนหลันประหารชีวิต แล้วตอนนี้ทีมของจักรวรรดิสุริยันจันทราถูกกำจัดไปแล้ว การแข่งขันต่อสู้วิญญาณจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับจักรวรรดิสุริยันจันทราและสวีเทียนหลันก็ดำเนินการจัดให้จู่จือดำเนินการจับทีมที่เข้าร่วมในการแข่งขันต่อสู้วิญญาณ บางทีมที่ถูกกำจัดก่อนเวลาได้เริ่มออกจากหมิงตูแต่ไม่มีใครสามารถคิดที่จะออกไปได้ในขนาดนี้ทั้ง3ทิศที่ออกจากหมิงตูถูกล้อมรอบอย่างหนาแน่นโดยจักรวรรดิสุริยันจันทราผู้ที่จากไปเร็วๆนี้ล้วนถูกจับและถูกคุมขังในเรือนจำน้ำในเมืองใกล้กับหมิงตูแม้แต่ผู้มีอำนาจระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ตราบใดที่ผู้ถูกจับเหล่านี้ซึ่งไม่สามารถหลบหนีจากหมิงตูได้และเต็มใจที่จะยอมจำนนต่อจักรวรรดิสุริยันจันทราสวีเทียนหลันจะทิ้งทางให้พวกเขาเอาชีวิตรอดในขนาดนี้จักรวรรดิซิงหลัวหลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เจ้าหญิงทั้งสองคนจากจักรวรรดิเทียนฮุนก็พบ Huo Yuhao ทันทีและเตรียมที่จะหารือเกี่ยวกับมาตรการการตอบโต้จากนั้นพวกเขาก็ตกลงเป็นเอกฉันท์กับสถาบันสื่อไหลเคอร์พวกเขาวางแผนที่จะเข้าไปในพระราชวังด้วยกันเพื่อลอบสังหารสวีเทียนหลันหลายคนที่เป็นถึงราชทินานามพรหมยุทธ์จากสถาบันสื่อไหลเคอร์นั้นได้มาถึงจักรวรรดิสุริยันจันทราและอยู่ในร่างกายที่เป็นหนึ่งเดียวแผนของสวีเทียนหลันจบลงด้วยความล้มเหลวทุกคนในสำนักดั้งเดิมพร้อมที่จะหลบหนีจากหมิงตู่แล้วพวกเขาใช้คู่มือการขุดดินเพื่อหลบหนีจากใต้ดินอย่างเงียบๆแต่ในขณะนี้ที่ Huo Yuhao ได้ทำการระเบิดครั้งใหญ่ในหมิงตู่ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนเสียชีวิตจากการระเบิดเกือบ1 ใน 3ของอาคารในหมิงตู่ ก็พังทลายลงเช่นกัน มีคนจำนวนมากเสียชีวิตจากการระเบิดนี้ และการระเบิดครั้งใหญ่นี้ถูกอ้างว่าเกิดจากจักรวรรดิซิงหลัวและจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ ยกเว้นทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันต่อสู้วิญญาณ เช่นสถาบันสื่อไหลเคอร์ สำนักถัง และกลุ่มหลัก สมาชิกทุกคนของสำนักถูกจับกุม และถูกคุมขังในเรือนจำน้ำของจักรวรรดิสุริยันจันทราพวกเขาทั้งหมดเปียกโชกอยู่ในน้ำและท้องฟ้าก็มืดมิด แม้แต่ราชทินานามพรหมยุทธ์ตู่ผู้สื่อที่เชี่ยวชาญในเรื่องยาพิษก็ไม่สามารถใช้พลังวิญญาณของเขาได้ และได้รับการคุ้มครองโดยปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายจำนวนมาก และไม่สามารถหลบหนีได้เลย2 เดือนถัดมาหลังจากการระเบิดครั้งใหญ่ Huo Yuhao ได้ผ่านพ้นไปอย่างสันโดษและฝึกฝน ขาของเขาก็ฟื้นตัวเต็มที่ และความแข็งแกร่งของเขาก็ดีขึ้นและดีขึ้นอย่างมากในขนาดนี้ เมืองหลวงต่างๆเงียบสงบมาก และพวกเขาไม่ได้มีคนสำคัญไปที่จักรวรรดิสุริยันจันทราเลย ดังนั้น Huo Yuhao จึงนำทุกคนจากสำนักถังแอบเข้าไปในจักรวรรดิสุริยันจันทราเพื่อช่วยเหลือตัวประกันที่ถูกคุมขัง ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ EP หน้าครับ